10ตำรวจโทหญิงเนี่ยที่ราชบุรีเนี่ย ผมก็รู้ทั้งนั้นแหละครับว่าใครเป็นคนเซ็นรับตำรวจคนไหนระดับผบ.ตร.คนไหนนะสวเขาชื่ออะไรนะครับที่เป็น นะครับสามีของผู้หญิงคนนี้ ทหารคนไหนเป็นคนสนับสนุน นะมันรู้ทั้งนั้นนะครับ แต่ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะทำเพราะมันคือความอัปยศของประเทศไทยที่มันร้าย ใครเซ็นมานั่งเป็นที่ปรึกษาของ สันติบาลอย่างนี้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่ผมไม่รู้แต่เขามีคนทำอยู่แล้วผมไม่อยากไปเสือก นะเขามีทั้งกันจอมพลังไปทำอยู่มีรายการโหนกระแส คอยดูแลมีไพศาลมีทุกอย่างเขาทำกันแล้วผมเลยไม่อยากไปเสือกยุ่งแต่ถามผมรู้หมดไหมรู้ทั้งนั้นแหละ ผมไม่ต้องไปตามหาชื่อหรอกผมรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่า สาวัตรทอทงสวทอทงอะไรเงี้ย นะ ผมรู้หมดแหละนะครับ คนไหนที่เป็นคนเซ็นให้เป็นตำรวจยังรู้เลย สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ เราเห็นเราสมเพชผมจริงผม วันนี้ผมอยากจะไลฟ์สดให้ประชาชนฟัง ถึงความอัปยศ ของวงการ ราชการในประเทศไทย บางทีเราเห็นแล้วเราก็ ท้อแท้นะที่เราเห็นประเทศไทยเป็นแบบ แล้วก็ไม่เคยแก้ไขไม่เคยพัฒนาเปลี่ยน การวิ่งเต้น การโยกย้ายข้าราชการ ไม่แตกต่างอะไรเหมือนทุกยุคทุกสมัย เด็กนายได้ดีเด็กไม่ได้ดีก็ ไม่มีเงินไม่มีเส้นก็อยู่ไป นี่คือยุคปัจจุบันนี้เมื่อ คุณไปทำงานดูสิครับว่า อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ย โรงพักสังขบุรี ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างขนแรงงานเถื่อนหัวละ 2,000 วิ่งกันให้ว่อนเลย ผมก็ทราบนะ ผมก็ไม่อยากมาลงเพราะไอ้สังขบุรีเนี่ยมันเป็นดินแดนที่มันมีธุรกิจ หลากหลายที่อยู่ชายแดน ผู้กำกับคนไหนไปอยู่สังขะมันก็หวานเจี๊ยบทั้งนั้นแหละครับ นอกจากมีการใช้มอเตอร์ไซค์ในการรับจ้างขนแรงงานเถื่อนหัวละ 2,000 มาจากชายแดนเข้ามาในประเทศไทยแล้ว ยังมีสสคนหนึ่งไปเปิดบ่อนยังฝั่งพม่า นะแล้วก็มีการให้คนไทยเนี่ย แหวกสังกะสีเนี่ยและอ้างว่าเป็นเขตชายแดนของทหาร ไปเล่นที่บ่อนคาสิโนโดยที่มีสสพรรคการเมืองพรรคดังชื่อนึงนะครับเป็นเจ้าของบ่อนอย่าให้เอ่ยชื่อเลยเพิ่งได้เป็นสสด้วยคนเนี้ย แล้วก็ไปเปิดบ่อนอยู่เนี่ยที่พื้นที่สังขบุรี นะ จังหวัดกาญจนบุรีพอผมบอกผู้การบอกมันทำอะไรได้ไงมันเป็นเขตทหารเป็นเขตตชดมันแหวกไปแล้วจะให้ทำยังไง ก็เพราะมันบัดซบแบบนี้ทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งตชดที่อยู่สังขบุรี มันเกิดขึ้นแบบนี้ โดยมีสส เพิ่งได้เป็นผู้สมัครสสเนี่ย ไปเปิดบ่อนที่พม่า แล้วให้เขาแหวกรั้วสังกะสีไปผมก็มีวิดีโอแต่ผมก็ไม่อยากจะมาเปิดเดี๋ยวก็ฟ้องผมอีก ขี้เกียจมีคดี มอเตอร์ไซค์ทุกหัว 2,000 แรงงานเถื่อน แล้วบอกว่าลุงป้อมบอกว่าให้ปราบแรงงานเถื่อนขนาดมีมอเตอร์ไซค์วิ่งว่อนอย่างนี้ ก็ยังไม่เห็นมีใครสนใจเลยผู้กำกับสังขะมันก็เหมือนกับทุกคนที่ย้ายไปอยู่ใหม่ เด็กนายทั้งนั้นเข้าไปแล้วก็ขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า มีนักการเมืองดูแลทั้งนักการเมืองท้องถิ่นมีทั้งนักการเมือง ในจังหวัดดูแล มันจะไปแก้ระบบส่วยได้ยังไงมันจะไปแก้ระบบการขนแรงงานเถื่อนได้ยังไงเมื่อข้าราชการ พวกนี้รวมทั้งนักการเมืองเอาแต่ผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่มองเลยว่าความชิบหายเนี่ยเมื่อนำพาโรคเข้ามาในเมืองไทยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ทุกอย่างคือเอาแต่ผลประโยชน์ มันคือความอัปยศของประเทศไทยที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะ สัปดาห์นี้ก็ เดี๋ยวจะมีข่าวดัง ก็รอดูเอาละกันว่าจะเป็นข่าวอะไร นะ ผมก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนได้ว่า ผมเองผมก็อดทนมานะปีนี้ปีที่10นะครับ เดี๋ยววันที่9เดือน9เนี่ย9กันยาเนี่ยครับ เราก็จะมีเปิดสำนักงานกฎหมายของชมรมนิติกรรม นะครับเพื่อให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการ นะครับปรึกษามีทนายให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ เราจะพิจารณาเป็นเคสเคสไปนะ แล้วก็เราเป็นศูนย์ฝึกอบรม พี่น้องประชาชนนะครับต่างๆแล้วก็มีอาจารย์มาอบรมให้กับทนายความรุ่นใหม่ เป็นศูนย์ออนไลน์ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เบื้องหลังปิดทองหลังพระ สำหรับข้าราชการที่ดีที่จะมีการเผยแพร่ทาง TikTok ทาง YouTube เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับข้าราชการดีๆ นะครับโดยมีพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับพิงหลังให้ แล้วก็มีการ สร้างผลงานให้กับคนที่ทำความดีเพื่อสังคมคนที่ทำความดีเพื่อประชาชนความเป็นข้าราชการที่ดีของประชาชนนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจะใช้ทีมงานของเราเนี่ย เผยแพร่ทั้ง TikTok นะครับทั้ง YouTube เพื่อให้ข้าราชการเหล่านั้นน่ะแล้วก็ลูกหลานของข้าราชการเหล่านั้นน่ะ ภาคภูมิใจว่ามีพ่อ เป็นข้าราชการที่ดีของประชาชนเป็นข้าราชการที่รับใช้พี่น้องประชาชน นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้หรือไม่กระทั่ง มีพลเมืองดีในการช่วยเหลือสังคม เราก็นำมาเผยแพร่ นะครับเราก็จะให้เด็ก ทำออนไลน์ในการเผยแพร่ บุคคลเหล่านั้นให้สู่สาธารณะ เพื่อเราสร้างคนดีสู่สังคม นะ เราต้องสร้างคนดีคืนสู่สังคม เราต้องช่วยกัน ทำให้สังคมดีขึ้น ทำให้บ้านเมืองดีขึ้น คนชั่วต้องถูก ดำเนินคดี คนทุจริตคอร์รัปชันต้องถูกดำเนินคดี นะครับนักการเมืองเร็วๆก็อย่าไปเลือกมัน มันมีเยอะ นะครับข้อหาที่เรา ดู ใครรับพี่
ผมเหรอผมมันน้องรักพี่ไงผู้กำกับรัตนาธิเบศเก่า
ใครครับ ชั้น19พี่ ไม่
กล้องเข้ามาทางนี้
นี่แต่เราไม่เคย รับเองหรอ
ก็เดี๋ยวผมดูว่ามันเข้าหน้างานไงพี่รายละเอียดของเรื่องไม่เป็นไรครับ ครับ ของพี่ตั้งไหนพี่
อันนี้ มีรางวัลนำจับด้วยนะ อันนี้โฆษณา
โฆษณาสุดเราคณะกรรมการสาธารณสุขเขารับเรื่องไปยัง
นี่นะคะก็เป็นการนำ หลักฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะรวมไปถึง ข้อความต่างๆนะคะแล้วก็เอกสาร นะคะนำมามอบให้กับ ตัวแทนนะคะ เดี๋ยวเรารับฟังพร้อมๆกันนะคะ
นี่หน้าเฟซ ต่างๆ คือหลอกประชาชนแล้วก็ให้โอนเข้าส่วนตัว
ครับ
นะฮะที่ชัดเจน
ครับ ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมรับเอาข้อเท็จจริงทั้งหมดมารวบรวมสอบสวนเพื่อที่จะ เข้าพิจารณาเข้าเรื่องข้อกฎหมายนะ
ไอ้นี่ก็รับเลย
ครับ
ขอทางนี้หน่อยครับ ขอทางนี้ด้วยครับ ขอทางนี้นะครับ
โอเคไหมครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอันหนึ่งที่ชัดเลยนะ ที่แบบชัดแบบเขาดิ้นไม่ได้เลย